นินนามนนทสารจนกับนินแซมเสรีชัยนินนามนนทสารจนกับนินแซมเสรีชัย ครับนี่คือนินกับนินนามนนทสารกับนินนามนนทสารเรือลูกไอ้องก้องไหนวนสุราษฎร์ครับ นินนามนนทสารกับนินนามนนทสารเรือลูกไอ้อง จากสุราษฎร์ธานีครับ กับนินแซมกับนินแซมเสรีชัยกับก้องนองอามบอบเพลงกับนินแซมเสรีชัยก้องนองอาม
สีจะ ดำกว่านะครับ
ก้องนองอามบันบอบเพลง
เสรีชัยนี่ เขานี่ครับ
ยอดสั้นครับยอดสั้นสายมือสั้นต้องขยันซอยนะครับ ถ้าไม่ขยันซอยจะมีปัญหา รวยองค์นี้ที่บ้านมาเคยยืมมาแล้วนะครับ
เอาก็ต้องเขาครับ
วันนี้จะอยู่ได้ไหม
แดงเสรีชัยนี่ดำกว่านะครับ
นี่
นี่
นี่แท่งครับ
โอ้โห
นินนามนนทสารยอดสั้นว่าหยุดสายครับ แทงเจอแทงกันวันนี้แทงเจอแทง
ฟันปลอมกับฟันแท้
แทงแทงเจอแทงนี่แทง
ตามแล้ว เสรีชัยตามแล้วครับ
ยอดยาวมีอาการครับ
อ้าว
นินแซมเสรีชัยมีอาการครับนินแซมเสรีชัยมีอาการ ค่อนข้างจะมีปัญหา
ดูกลางสนามหน่อยนึง เอาครับเอากันต่อแล้ว ลงมาเริ่มเทลงมาแล้วครับ
นี่ก้าวไปไหม
ดุดันมั่นคง หนักหนักหน่วงหน่วง
นี่ ยอดยาวเริ่มแต้งแล้วนี่
จังหวะใช้ปลายยอด
นินแซมก็ยันแทงเลยแล้วครับนินแซมสู้เลยแล้วนี่
แม่ใจยอดสวยงามกับ
อาจใช้ความสดกับ อาจใช้ความสดกับ บดความแก่ <laughs> ครับ
โอ้มีเล่นดำกว่า
นินแซมเสรีชัยสดกับสด
มาสารนี่แดงๆ
เป็นรองเป็นรองช่องนึงกับห้ามีต่อ
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยง
นินนนทรันครับ
ฟันขาว
เป็นต่อ
ว่ายังไงครับจังหวะ มีเลือดไหลมาแล้ว
นี่
ตรงปลายเข่ามีเลือดไหลมาแล้วบริเวณใต้ขอบตา
นี่
ขอบตาบนครับ ว่ายังไงครับนนทสาร แหม โตปลายลงมา มีอากาศยัง
ลูกไอ้องอยู่กว่ามือกับลูกไอ้องอยู่กว่ามือนี่นามนนทสั้นนี่ นี่
พี่หลับครับ
นี่
ยังไม่ลดยังไม่ละ แน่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 ตีที่ชัยครับ อยู่กันแบบใกล้ชิดเลย จมูกชนจมูกตาชนตาเข่ากระทบเข่า
นี่ยังแทงครับ ยังแทง
เรื่องไหนทั้งสองฝ่ายเลย
ลูกไอ้องจะตันอยู่ไม่อยู่ลูกไอ้องอยู่กว้างโดนนิ้วแล้ว
ประสาท
โดนนิ้วแล้วยังนี่ ลูกไอ้องตันอยู่ไม่อยู่ ลูกไอ้องต้อย ลูกไอ้องต้อย นี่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  นี่
ยังไม่ไป แหมเพิ่งมาจะรีบไปไหน เสรีชัยครับเป็นโคนินทั้งคู่ เสรีชัยดำกว่านินกว่า สถานนี้มีน้ำแดงแกมา
จับอันตายให้กับ หยุดสายมือแล้วตอนนี้นินแซมได้ดีใจกับนินแซมได้ดีใจรวยองเจ็บประดมกวนรวยองเจ็บประดมกวน
แหมดูจังหวะปลายยอดนะฝีมือ วันนี้เจอแต่งัวปลายยอดฝีมือนะ เราแต่งตัวไปทำไมตัวไปแล้ว แผ่วอยู่เลยครับ โดนทั้งหมด ซ่อมเขากับไม่ซ่อมเขา ฟันแท้กับฟันปลอม แหมได้ดูสิ้นฟันน้ำนมแล้วนะโอ้โห แผลดูแผล โดนไปเต็มเต็มแล้วก็สะบัดเขา
รวยองก็พยายามที่จะแทงนี่ยอดยาวอัดเข้าไป
บอกว่าสุดยอดจริงๆครับ แหม
นี่ อิวช่องอิวแล้ว
ไงครับพี่เลี้ยง
ช่องที่ติดแล้วรวยองโดนเดเลยแล้วโดนแล้วนี
เอาไว้ครับจ้องเอาไว้จะได้ดูสะบัดปลายเขา
่ ไอ้ นินแซมเสรีชัยโดนเลือกเกินปลายยอดก็ มีอย่างทำมือจุกเข้าไปจุกเข้าไป
ใช้ดูปลายยอดดี
นินแซมเสรีชัยหยุดสายมือกับหยุดสายมือ
มีอาการตลาดหุ้นตลาดวัว พลิกแรง
ราคามือดำกับมือดำมือตัวรองสายมือ
จับเอาไว้ ชัดเจนครับยกไม้ยกมือ นักสู้จริงครับ
นี่นี่
แหมเสียงที่เฮกันทั้งสนาม
นี่
แหม
นี่
ใจดีพี่เลี้ยง อ้าวอ้าวอ้าว
นี่
ระวังครับตรงนี้ พลัตเตอร์พันปลายเขานี่หลุดลุ่ยมาแล้ว
รวยองอยู่กว่ามือรวยองอยู่กว่ามือ
ดูยอดแหมการใช้ปลายการใช้ยอดอย่างการสะบัด ชนเดินหน้าแล้วสะบัดเดินหน้าแล้วสะบัด แหม ฝ่ายแดงหรือดำ
นี่ รวยองก็โดนรวยองก็โดน
ดันแล้วดันแล้วยอดครับ
รวยองอยู่กว่ากับรวยองอยู่กว่า
ให้ยอดเป็นประโยชน์ดันแล้วยอด
พลาดแล้วนาทีพลาดแล้วนาที
เหลือไม่ได้นะครับเหลือไม่
พลาดแล้วนาทีนี่
เหลือแล้วสะบัด โอ้ ไม่ไกลตัวเองนะครับ เข้าใจผู้บรรยายนะ เสรีชัย บรรยากาศ
เหลืองอยู่
เรื่องที่จะ
สายมือครับอยู่สายมือนี่
ลอยลายลิ้วปลิวละล่องนะไม่ต้องมองใครแล้วครับไปอย่างเดียวเลย ไปอย่างเดียวเลย
นี่นินแซมได้ใจอยู่กว่ามือ
แหม เดินหน้าเดินหน้าแล้วสะบัด
ผ่านแล้ว6 นาทีผ่านแล้ว6 นาที
เดินหน้าแล้วสะบัดข้าง แหม นนทสารนี่ก็รู้จักหลบ แต่หลบยังไงก็หลบหลบยังไงก็ยังไปเจอ นี่ทีมของ
นี่ จ่ายปลายยอดลูกไอ้องยังอยู่ลูกไอ้องโดนเยอะ
บุกอย่างเดียวเลยครับ
ลูกไอ้องโดนเยอะ
มาสเตอร์นี่
แต่ก็ยังอยู่ยังสู้
เลือดไหลเต็มแล้ว
นี่
ดันไปหน้าแล้วมี ใช้ปลายเขาสะบัดข้าง ก็ลงโปรยปลายมา ว่าอย่างไร แววตาของนักสู้
ก่อนวางครับก่อนวางก้อยรวยองอันตายให้ก็เป็นร่องนะก็เป็นร่อง
แฟนๆรอบๆ
แต่พอวางแล้วตัวนู้นมันสู้ตลอด
ตกกันไป ยังอยู่ตรงนี้แหละ
เหยียบพระได้รวยองเหยียบพระได้ นี่ นี่
เสรีชัยเสรีชัย
นี่
สียังไง นะ เดินหน้าอย่างเดียวเลยดันไปหน้าอย่างเดียวเลย บายกระหน่ำลงมาแล้ว สบายสบายสบายถือว่าไม่หนัก บรรยากาศแบบนี้ยังเป็นบรรยากาศ
นี่ทุกแทง ติดแล้วติดแล้ว นี่ไปแล้วไปแล้วนี่ รวยองโดนเยอะโดนแยะ
นะครับ เดินหน้าเดินหน้าแล้วสะบัดข้างเดินหน้าแล้วสะบัดข้าง
ทุกแทงอีกทุกแทงติด นี่ทุกแทงติดไล่ลำเกิน รวยองตานไม่อยู่ตานไม่อยู่ นี่ตานไม่อยู่ไปแล้ว ตานไม่อยู่ โดนครับโดน ตำแตงติดไล่ลำไอ้องกับไอ้องปกติมันก็วัวแตงเบือนแต่วันนี้โดนเยอะโดนแยะ โดนตาแปรโดนยังอูลี ครับก็
ตามไปครับตามไป
ต่อรองก้าวอีกตรงเลยแล้วครับต่อรองก้าวอีกตรงเลยแล้วกลับมาเสื้อทีมกับยางต้อยงามและกระจนานะครับนินแซมเสรีชัยกับนินแซม เสรีชัยกับนินแซมเสรีชัยน้องอาม บ้านบ่อเพลงกับ8 นาทีกับ8 นาที9 นาทีกับ9 นาทีเป็นควายชนะ
เป็นจังหวะของตัน